ฟังไม่ผิดหรอกค่ะท่านผู้ชมคะ 19,000 บาทต่อน้ำหนักทองคำ1บาทนะคะช่วงสงกรานต์ที่เรามีความสุขสนุกสนานสงกรานต์กันนะคะราคาทองคำช่วงสงกรานต์ดิ่งลงมาแรงที่สุดในรอบ 33 ปีค่ะราคาทองต่างประเทศในช่วงสงกรานต์นะคะลงไปเหลือ 1,320 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะเรียกว่า ราคาลงไปช่วงก่อนปิดสงกรานต์มาจนถึง เมื่อวานนี้เนี่ยราคาทองคำร่วงช่วง 3 วันประมาณ 260 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะทำให้เปิดตลาดเช้านี้ขึ้นมาราคาทองคำร่วงลงไปบาทละ 2,350 บาทนะคะเรียกว่าวันนี้ร้านทองที่เยาวราชก็คราคร่ำไปด้วยนักลงทุนที่ไป ลงทุนซื้อทองเก็บกันนั่นเองนะคะสาเหตุเกิดจากอะไรนะคะแล้วก็ทิศทางเป็นอย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกันนะคะซึ่งในเรื่องนี้ราคาทองคำตลาดโลกช่วงสงกรานต์นะคะ 12 เมษายนนะคะอยู่แถวๆประมาณ 1,580 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะคือจุดสูงสุดนะคะแล้วก็ลงมาต่ำที่สุดในช่วง 15-16 ที่ผ่านมานะคะอยู่ที่ 1,320 ดอลลาร์ต่อออนซ์ลงไปถึง 260 ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะแล้วก็ตลาดอนุพันธ์ต่างๆนะคะก็ต้องบอกว่า ใครที่เก็งกำไรใน Gold Future ก็ถูกบังคับขายกันนับหมื่นสัญญาทีเดียวนะคะแนวโน้มทิศทางจะเป็นอย่างไรนะคะแล้วก็สาเหตุของราคาทองคำที่ลงมาแรงขนาดนี้เพราะว่ามีข่าวว่าธนาคารกลางของไซปรัสนะคะเตรียมขายทองคำที่ถืออยู่ 13 ตันเพื่อที่จะระดมเงิน 400 ล้านยูโรเพื่อแก้ปัญหาวิกฤตหนี้ขณะเดียวกันก็มีข่าวลือว่าธนาคารกลางในยุโรปหลายๆประเทศเตรียมเทขายทองคำทำให้ราคาทองร่วงลงอย่างหนักในช่วงสงกรานต์นั่นเองนะคะไปดูราคาทองคำล่าสุดเช้านี้กันก่อนค่ะดูตัวเลขจากสมาคมค้าทองคำนะคะราคาทองคำล่าสุดเช้านี้เปิดตลาดขึ้นมาค่ะ ทองคำแท่งเหลือบาทละ 19,000 บาททองรูปพรรณ 19,400 บาทนะคะนี่เป็นราคาล่าสุดนะคะขณะที่เมื่อคืนที่ผ่านมาในตลาดต่างประเทศตลาดโคเม็กซ์นะคะราคาทองคำส่งมอบเดือนมิถุนายนก็ดีดตัวกลับขึ้นมานะคะ rebound กลับขึ้นมา 26 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะมาอยู่ที่ 1,387 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะเช้านี้ร้านทองในต่างจังหวัดบางที่บอกว่ายังไม่ขายราคาทองยังไม่ขายทองเช้านี้เพราะว่า ราคาอ้างว่าราคาตลาดโลกยังไม่นิ่งยังไม่ขอเปิดร้านก็มีบางที่ด้วยนะคะเพราะราคาร่วงลงมาแรงขนาดนี้นะคะเราไปพูดคุยนะคะว่าทิศทางเป็นอย่างไรแล้วก็สาเหตุหลักๆเกิดจากอะไรกับแรงขายในครั้งนี้ในช่วงสงกรานต์นะคะคุณพวรรณ์ นววัฒนทรัพย์ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร YLG Bullion International จำกัดค่ะซึ่งเป็นผู้นำเข้าทองคำรายใหญ่ของประเทศไทยสวัสดีค่ะคุณพวรรณ์คะ
สวัสดีค่ะคุณสร้อยฟ้าค่ะ
ค่ะสาเหตุหลักๆเกิดอะไรขึ้นคะที่ราคาทองร่วงลงมาประมาณ 260 ดอลลาร์ต่อออนซ์ในช่วงสงกรานต์เราปิดไว้ค่ะ
ปัจจัยหลักมีอยู่ 5 เรื่องนะคะ เรื่องแรกเลยเนี่ยคือการประชุมของเฟดเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
มี หลังจากการประชุมแล้วเนี่ยมีสมาชิกบางท่านให้ความเห็นว่าการที่เอา QE เข้ามาในระบบยอด 85,000 ล้านต่อเดือนเนี่ย น่าจะสิ้นสุดสิ้นปีนี้หรือกลางปีหน้า อันนี้เป็นปัจจัยหลัก ซึ่งทำให้นักลงทุนเริ่มไม่มั่นใจว่า ลิควิดในตลาดจะมีน้อยลง เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีการโยกเงินทุนจากทองคำไปตลาดทุนหรือตลาดอื่นๆ
ค่ะตัวสภาพคล่อง
ซึ่งให้ผลตอบแทนที่ดีกว่า อันนี้คือเรื่องที่หนึ่ง
ค่ะ
เรื่องที่สองคือตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันเนี่ยทองคำให้ผลตอบแทนต่ำกว่า ทางด้านของตลาดทุนหรือตราสารหนี้ตราสารทุน อันนี้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้นักลงทุนเนี่ย
ค่ะ
โยกเงินจากทองคำเข้าอีกตลาดหนึ่ง อันนี้สาเหตุที่สองสาเหตุที่สามมาจากทางซีกยุโรปที่เมื่อกี้คุณไส้ฟ้าพูดถึง
อืม ค่ะ
คือทางไซปรัสมีการกู้เงินกับทางกลุ่มทอยก้าและกลุ่มทอยก้าก็มีข้อเสนอว่าจะกู้แต่ต้องระดมเงินของตัวเองเข้ามาโดยให้ทางประธานเฟดให้นโยบายว่าจะต้องไปกู้เงินอาจจะต้องไปขายทองคำเพื่อที่จะระดมเงินบางส่วนเข้ามา
ค่ะ อืม อืม
แต่สิ่งที่เป็นสิ่งที่น่ากลัวคือถ้าไซปรัสทำตามนโยบายนี้
ค่ะ
ประเทศอื่นๆที่มีปัญหาทางด้านการเงินไม่ว่าจะเป็นอิตาลีสเปนเนี่ยก็อาจจะต้องมีการทำอย่างนี้เหมือนกัน คืออาจจะถูกบังคับในแนวทางเดียวกัน
อืม
แต่สเปนกับ
ค่ะเกิดการคาดการณ์ไปก่อนล่วงหน้า เกิดการคาดการณ์ว่าถ้าไซปรัสทำแล้วประเทศอื่นๆอาจจะต้องทำตามด้วย
อาจจะถูกบังคับมาแต่ที่เขาเป็นห่วงคือสเปนมี
อืม
reserve ทอง 280 ตัน
อืม
โปรตุเกสมี reserve 380 ตัน หรืออิตาลีมี 2,400 ตัน ซึ่งเป็นปริมาณค่อนข้างมาก ถ้าประเทศเหล่านี้ถูกบังคับขายทองมา volume จะทำให้ราคาทองคำย่อลงค่อนข้างเยอะ อันนี้คือความกลัวของนักลงทุนนะคะ
อืม
แต่มันมีคำจำกัด
ค่ะ
มีข้อจำกัดระหว่างCentral Bank ของกลุ่มยูโรโซนว่าการขายทองแต่ละปีห้ามเกิน 400 ตันต่อปีแต่เอาวันศุกร์ที่ผ่านมามีการ
อืม
เทขายทองมา 1 ล็อกในตลาดคอมเน็ก1 ล้านออนซ์คือประมาณ 120 กว่าตัน แค่
อืมแค่ 120
120 กว่าตันใน 1 ล็อกลงมาเนี่ยลงมา100
ค่ะ
กว่าเหรียญ แล้วถ้ามีการเทถูกบังคับขาย
อืม
คิดดูว่าทองคำจะมีการย่อลงมาถึงขนาดไหน อันนี้คือตัวหนึ่ง
ค่ะ
อันนี้แค่ยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ
อืม ค่ะ
อันนี้เป็นปัจจัยหลักๆที่ทำให้ทองคำเนี่ยย่อลงมา และผู้ซื้อรายใหญ่ไม่ว่าจะเป็นจีนอินเดียหรือไทยซึ่งเป็นวันหยุดทำการเนี่ยในช่วงที่ย่อลงมาผู้ซื้อรายใหญ่ไม่ได้เข้ามาซื้อเพราะว่าอินเดียมีปัญหาเรื่องภาษี
ไม่อยู่ อืม
6% ในการนำเข้า
ค่ะ
จีนหยุดไม่กล้าซื้อ ก็อยู่ดีๆปกติจีนเป็นผู้นำเข้ารายใหญ่มีดีมาในการซื้อค่อนข้างเยอะในช่วงขณะที่ย่อลงมาจีนหยุดซื้อก็เหมือนกับว่ารอดูเหตุการณ์จึงทำให้ทองคำสามารถย่อลงลึกเพราะขาดแรงรับอะค่ะ
อืมค่ะ
อันนี้ก็คือปัจจัยหลักๆ 4-5 ปัจจัยที่ทำให้ทองคำย่อลงมาค่อนข้างลึกค่ะ
ค่ะคุณพวรรณ์คะเรื่องของไซปรัสธนาคารกลางไซปรัสเนี่ยเขาจะต้องมีคือเรียกง่ายๆว่าจะไปกู้เงินก็ต้องมีเงินทุนของตัวเองเงินทุนของตัวเองก็คือต้องมาจากการเอาทองคำที่สะสมอยู่ไปขายไซปรัสมีอยู่กี่ตันคะ13ละ13ตันใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ 13.9 ตันค่ะ
ตีไป 14ตัน
แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะขายประมาณ 10 ตันค่ะ
ค่ะแต่การคาดการณ์ว่านะคะว่าธนาคารแห่งอื่นอาจจะถูกบังคับไม่ว่าจะเป็นอิตาลีโปรตุเกสกรีซพวกนี้คือจะเกิดจากการคาดการณ์เท่านั้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะยังไม่ได้มี นโยบายออกมาหรือแม้กระทั่งตัวไซปรัสเองก็ยังไม่ได้สรุปมาว่าตัวเองจะขายไหมคือเป็นแค่การพูดของประธาน
อืม
ECB ว่าไซปรัสควรจะระดมเงินมาและแอบคิดให้เขาว่า
อืม
เงินที่ควรจะระดมมาจากไหนเป็นการเกริ่นเฉยๆแต่ทีนี้มันเป็นการแพนิคในตลาดนะคะ
อืม ค่ะระด
ฟันขายทางนี้อาจจะมีการขายทองคือมันเหมือนทุกอย่างมันมาประดังอยู่ในจุดเดียวกันจึงทำให้ทองคำย่อลงมาแต่ปัจจัยหลักที่นักลงทุนต้องจับตามองคือหลังจากที่สภาวะมันไม่ได้เสถียรทองคำไม่ได้ขับเคลื่อนไปตามปัจจัยพื้นฐานปัจจัยเทคนิคเป็นตัวหลักซึ่งเมื่อวันศุกร์ตอนเช้าดิฉันก็มีออกข่าวไปว่าทองคำหลุดแนวรับที่
ับประธานธนาคารกลางยุโรป ค่ะ อืม
1,530 เป็นรับใหญ่ซึ่งเป็นโลของปีที่แล้วเพราะฉะนั้นพอหลุดแนวรับใหญ่เหมือนนักลงทุนโดยส่วนใหญ่ที่เทรดกันในตลาดโคเม็กจะเป็น
อืม ค่ะ
electronic trade เพราะฉะนั้นในการตั้ง electronic trade บางโบรกก็จะตั้งว่าย่อ 2% ขายย่อ 5% ขายหรือว่าย่อ 10% ขายมันเป็นโดมิโน plus stop loss
อืม ค่ะ
มันก็เลยลงมาค่อนข้างแรงค่ะ
ค่ะตอนนี้ที่ลงมาเห็นปัจจัยเป็นภาพใหญ่ของโลกแล้วนี่นะคะนักลงทุนหลายๆคนคนไทยเองก็อยากจะรู้ว่าเอ๊ะแล้วมันจะลึกไปกว่านี้ไหมแต่ไม่ว่าจะกลัวลึกไปกว่านี้หรือเปล่าวันนี้เยาวราชก็คาคล่ำไปด้วยนักลงทุนแทบว่าเรียกร้านแทบแตกว่าอย่างนั้นในการเข้าไปซื้อทองคำนี่นะคะ
ค่ะ
คุณประวันแนะนำยังไงคะ
ค่ะ คือจริงๆแล้วแนวรับใหญ่ของรับถัดไปเนี่ยคือโล 1,320 เป็นโลเมื่อของปี 2554 2 ปี 3 ปีที่แล้วนะคะถ้าหลุดแนวรับนี้รับถัดไปจะอยู่ที่
ค่ะ
1,275 และ 1,205 เอ้ย 1,208 ค่ะ
อืมค่ะคือฟังดูแล้วมีแต่
เพราะฉะนั้น ในอาทิตย์นี้ให้นักลงทุนถ้าที่จะลงทุนแล้วเทรดจับตามองว่าไม่หลุด 1,320 ก็อยู่ในกรอบ 1,320 400 แต่ถ้าสามารถไปยืนเหนือระดับ 1,400 ได้แปลว่าทองคำมีโอกาสไปต่อ
อืมค่ะแต่ว่าถ้าเกิดระยะนโยบายถ้าดูด้านปัจจัยพื้นฐานจริงๆต้องดูว่าไซปรัสจะขายทองจริงไหม แล้วตัวประเทศอื่นๆจะต้องมีการถูกบังคับขายทองด้วยหรือเปล่าใช่ไหมคะ
ค่ะ คือตัวประเทศอื่นเนี่ยคงเป็นระยะไกลดูใกล้ไม่ถ้าดูใกล้ได้ก็คือดูใกล้ของจุดไซปรัสแต่จริงๆตรงนั้นมันเป็นอีกไกลแต่ให้นักลงทุนมองโมเมนตัมของทองดีกว่าว่ากรอบ
อืม
1,320 หลุดไหม
ค่ะ
กรอบ 1,400 ขึ้นไปยืนอยู่ได้ไหมสองจุดนี้เป็นจุดวัดใจว่าจะลงทุนไหม
อืม
ถ้านักลงทุนอยากจะลงทุนก็คือทุกครั้งที่ย่อมาใกล้ระดับแนวรับทยอยซื้อขึ้นระดับแนวต้านทยอยขาย
อืม
จนกว่าจะเห็นทรายชัดเจนแต่อย่าลงเต็มๆเพราะว่าโอกาสที่ยืนอยู่นะตรงนี้ขึ้นร้อยลงได้สบายๆค่ะ
อืมค่ะเพราะว่าวันนี้เมื่อคืนที่ต่างประเทศตลาดคอมเม็กซ์ก็ rebound กลับขึ้นมาเล็กน้อยมาอยู่แถว
ค่ะ
1,387 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ
ค่ะที่ระดับ 1,370 65 ขึ้นไปเมื่อวานนี้จะเห็นการดีดค่อนข้างแรงเพราะช่วงนั้นจะมีเซ็นทรัลแบงก์บางที่เข้ามาช้อนซื้อตรงนั้นจึงทำให้ทองคำสามารถกลับขึ้นไปแตะอยู่ระดับ
อืม
1,400 แต่พอไปแตะอยู่ที่ 1,400 ก็มีแรงขายออก เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องดูค่ะ
ค่ะ
ถ้าเบรกที่ใดที่หนึ่งได้ถึงจะสามารถลงทุนได้มากขึ้นแต่ถ้ายังไม่เบรกก็คงจะต้องชะลอการลงทุน
อืม ค่ะ
ดูว่าอย่าลงทุนเต็มพอร์ตถ้ายังอยากจะลงทุนอยู่ลดความเสี่ยงลงมาหรือใครที่มี position เยอะอยู่แล้วเราก็อยู่ในทิศทางที่ไม่มั่นใจก็ลด position ลงมาจนกว่าเราจะเห็นความเสถียรของตลาดค่ะ
ค่ะ ค่ะอันนั้นคือส่วนของทองคำแท่งที่นักลงทุนไปซื้อกันที่เยาวราชเนี่ยนะคะแต่สำหรับในตลาด
ค่ะ
Gold Future ได้ข่าวว่าช่วงที่ผ่านมานักลงทุนที่ลงทุนในตลาด Gold Future ก็ถูกบังคับขายเป็นหมื่นสัญญาเลยเหรอคะ
ก็ค่อนข้างเยอะแต่อยู่ที่การตัดสินใจของนักลงทุนว่าเพราะว่าทองคำจากวันศุกร์จนถึง วันนี้มันย่อลงมาเกือบ 2,000 บาทนะคะซึ่งถือว่าเยอะมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ที่การตัดสินใจของนักลงทุนว่านักลงทุนจะถือ
อืม
position ต่อก็ต้อง top up เงินเข้ามาแต่นักลงทุนที่
ค่ะ
ยังไม่ต้องการเสี่ยงก็ลด position โดยหัก ตัด cut loss ไปสักบางสัญญาแล้วถือไว้บางส่วนหรือบางท่านบอกว่าไม่เอาเหนื่อยแล้วก็ปิดสถานะเลยก็แล้วแต่นักลงทุนตัดสินใจค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ ค่ะนั่นคือมุมมองจากทาง YLG Bullion นะคะและท่านผู้ชมคะทางด้านของตลาดซื้อขายล่วงหน้าหรือว่า TFEX นะคะคุณเกษรามันชุศรีกรรมการผู้จัด